ไหว้พ่อแม่วันนี้ก็พิเศษละเพราะว่าพ่อแม่ของเราทุกคน แม้แต่พระเดชพระคุณหลวงพ่อของเราก็ ท่านบอกว่าที่เป็นพระพุทธเจ้าไปแล้วเนี่ยประมาณ84พระองค์นะหลวงพ่อเนี่ยมีพระพุทธเจ้าเป็นพ่อเนี่ยประมาณ84พระองค์แล้วก็ในสมัยสมเด็จองค์ปฐมหลวงพ่อเคยเกิดเป็นพญาช้างสารนะ แล้วก็เกี่ยวพันกันมาเรื่อยๆ พ่อแม่ของหลวงพ่อก็เยอะมากเวลาท่านขึ้นไปกราบ บนดาวดึงส์ก็ได้เชิญพ่อแม่มากราบทุกๆพระองค์ แม้แต่พระสารีบุตรก็เช่นเดียวกัน ท่านก็ระลึกถึงคุณของพ่อแม่อยู่เสมอ แล้วก็มีแม่ที่อยู่ในแดนเปรต ท่านก็เลย ถวาย สร้างกุฏิ เป็นวิหารให้แก่พระสงฆ์สี่รูปขึ้นไป แล้วก็เอา ใบไม้ใบตองมาห่อเป็นอาหาร มีน้ำดื่ม ให้แม่ที่เป็นเปรตเนี่ยเป็นนางเปรตเนี่ย โมทนาส่วนกุศลนี้ ท่านก็กราบโมทนาแล้วร่างกายก็แปรเปลี่ยนเป็นทิพย์ มีของทิพย์มีวิวารเป็นทิพย์ ด้วยอานิสงส์ที่ท่านทำถวายแม่ของท่าน จากนางเปรตก็มาเป็นนางเทพธิดานี่คือความกตัญญูรู้คุณของแม่ของท่าน แล้วก็พอใกล้ที่จะ ละสังขาร ท่านอุตส่าห์นึกถึงในห้องที่เป็นเรือนเกิดของท่าน ก็ถามมารดาในชาติปัจจุบันของท่าน ว่าห้องเกิดอยู่ที่ไหนท่านก็เลยไปนอนสิ้น ลมหายใจอยู่ที่นั่นแล้วก็เทศโปรดมารดาให้บรรลุเป็นพระโสดาบันด้วยนี่คือคุณธรรมของผู้ที่มีความกตัญญู เมื่อพระสารีบุตรนี่ท่านมีความกตัญญูคืออ่านแล้วประทับใจมากเพราะว่าท่านนึกถึงแม่ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิเพราะว่าเป็นถือลัทธิพราหมณ์ อ้าวสวัสดี สาธุ ก็เลย เป็นคนที่มีความเชื่อลัทธิพราหมณ์นี่แข็งแกร่งมาก ลูกออกบวชทุกคนก็เป็นอรหันต์เป็นนางภิกษุณีก็มี แต่นางก็ไม่สามารถที่จะเบนเข็มมารับถือพุทธศาสนาได้ พระสารีบุตรก็เลยมาโปรดเทศโปรดแม่เนี่ยเป็นครั้งสุดท้าย แล้วก็บันดาลให้นางได้เห็นเทวดาพรหม มาเยี่ยม ทีนี้พราหมณ์เนี่ยเขานับถือพระพรหมเป็นสรณะ ก็เลยถามพระสารีบุตรว่าเทวดาพรหมมาเยี่ยมเนี่ยยังมาไหว้ท่านอีกเหรอบอกโอ้ใช่ โอ้โหก็เลยคลายมิจฉาทิฏฐิอันนั้นได้ สักกายทิฏฐิคือการยึดถือมั่น ในตัวตน ก็เลยได้เป็นพระโสดาบันในขณะที่ท่านก็สิ้นลมหายใจพอดี นี่คือการสนองคุณ แก่บิดามารดาของท่านนะบิดาของท่านคงเสียไปซะก่อนนะก็เลยมาโปรดมารดาของท่าน แม้แต่หลวงปู่ปานก็เช่นเดียวกัน เอาแม่มาตอนอายุมากแล้วไปอยู่วัดนะหลวงปู่ปานก็เลี้ยงแม่อยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นนะถ้าเราจะมีความรู้ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเคยบอกไว้ว่า พระเนี่ยเวลารับบิณฑบาตอาหารมาแล้วเนี่ยจะไปให้คนที่ไม่ใช่ญาติ ไม่ใช่ผู้มีพระคุณนะไปทานก่อนไม่ได้เพราะตัวเองยังไม่ได้ฉัน ก็เลยอนุญาตให้แก่บิดามารดาอาทานก่อนได้ นะ หลวงปู่ปานเนี่ยแม่ท่านอายุมากแล้วก็ต้องคอยอุ้มคอยประคองให้ เพราะอะไรเพราะท่านมีความรัก มารดาเหมือนกับพระสารีบุตรที่กตัญญู ฉะนั้นครูบาอาจารย์ที่มีปัญญามีความเฉลียวฉลาด ก็รู้จักสังเกตอาการกิริยาที่เป็นคุณงามความดีที่ทำได้ยาก มาก แล้วพอมาถึงสมัยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยาน เราก็คงจะได้รับทราบจากการบันทึกเทปของท่านใกล้มรณภาพ ชุดที่เทศโปรดบิดามารดานะโปรดโยมพ่อแม่ บนสวรรค์นั่นแหละ จนพ่อแม่ก็สามารถเข้าถึงธรรมได้ นะ ถ้าใครอยากจะไปย้อนฟังดูก็ได้ว่าหลวงพ่อ แสดงความกตัญญู แต่ว่าในขณะที่พ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่ ก็ยังไม่สามารถที่จะไปตอบแทนพระคุณท่านได้ ด้วยการแสดงธรรม แต่เมื่อว่าพ่อแม่ละสังขารไปแล้วท่านก็รู้ว่าไปอยู่ชั้นไหน ก็ยังติดตามไปโปรดได้ เหมือนกับพระโมคคัลลาพระสารีบุตรเลยหลวงพ่อท่านมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์สามารถถอดกายมโนยิธิไปพบกับพ่อแม่ได้ พบพระพุทธเจ้าได้ ยืนยันว่าแดนพระนิพพานยังมีที่สุดแดนสุดท้ายในการเกิดได้ ไม่ใช่ว่าผู้ที่มีอาทิตย์สมณกายแล้ว หมดกิเลสแล้วกิเลสจะทำให้ดับสูญไปด้วยมันเป็นไปไม่ได้จิตก็คือจิตอาทิตย์สมณกาย มันไม่ได้อยู่ในรูปในนามเวทนา สัญญาสังขารวิญญาณไม่ใช่รูปนามน่ะมันเป็นสิ่งที่ประกอบกับร่างกายแค่นั้นเอง เมื่อธาตุสี่ออกไปจากแล้วสลายไปแล้วเนี่ยไอ้ตัวจิตวิญญาณหรืออธิสมณกายเนี่ยเมื่อหมดกิเลสแล้วมันจะดับสูญเพราะการดับกิเลสได้ยังไงอ่ะมันไม่เกี่ยวมันกิเลสมันเกาะอยู่ที่ใจแค่นั้นเอง เมื่อมันมีความสะอาดมันก็ไปอยู่ที่แดนวิสุทธิเทพนะ เราขอยืนยันแล้วก็ประกาศไว้เป็นที่สาธารณะว่า การหมดกิเลสนั้นน่ะเป็นการสิ้นทุกข์ เป็นการดับแค่กิเลสนิพพานังปรมังสุญญังเป็นการว่างจากกิเลสไม่ใช่ว่างจากภพภูมินะ ภพภูมิอ่ะมันจะไปว่างได้ยังไงอ่ะ ใช่ไหมล่ะมันเป็นแดนที่สถิตของผู้ที่ไปพบได้ยืนยันได้เห็นได้แต่คนที่ไม่เห็นพบไม่ได้กลับปฏิเสธว่าไม่มีอันนี้ก็ถือว่ายังใช้ความวิจารณญาณไม่ให้รอบคอบไม่ให้กว้างไกล ก็จะไปทับถมของคำสอนของพระพุทธเจ้ากับพระอริยสาวกทั้งหลายที่ได้ตรัสรู้ธรรมมาแล้ว ก็เหมือนกับไปขัดคำสอนของพระพุทธเจ้าตัดภาวะทุกอย่างเพื่อจะน้อมจิตในกระแสใจ ที่จะได้อัญเชิญ วิถีญาณวิถีของพ่อแม่บิดามารดาที่เคยเกิดมาแล้วในชาตินี้ก็ดีชาติก่อนๆก็ดี ที่อาจจะเป็นพระอริยเจ้าก็ดี หรือเป็นเทพพรหมทั้งหลายที่เป็นพระอริยสงฆ์ก็ดี หรือจะเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าในขณะที่ท่านยังไม่ได้ตรัสรู้ธรรมก็ดี หรือจะเป็นพระโพธิสัตว์องค์ใดองค์หนึ่งก็ดีหรือจะเป็น องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ดีที่เราอาจจะได้เคยเกิดเป็นลูกของพระโพธิสัตว์ทั้งหลายในอดีต เมื่อพ่อตรัสรู้ธรรมแล้วก็ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า เราก็อาจจะได้เป็นลูกของท่านในขณะที่ท่านเป็นพระโพธิสัตว์ก็อาจจะเป็นได้นะ ก็อาจจะเป็นได้ ฉะนั้นการตั้งบายศรีไหว้เนี่ย บายศรีใหญ่ที่ไหว้พระรัตนตรัยนะอาจจะไหว้ถึงพระคุณพ่อแม่ ตั้งแต่พระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้า พระอริยสงฆ์ทั้งหลายและพระอริยเจ้าที่อยู่ในเขตแดนของพรหมและสวรรค์ทุกพรหมทุกชั้นฟ้า ในอดีตกาลจนถึงปัจจุบันนี้หากท่านใส่ทราบด้วยญาณวิถีใดๆทั้งสิ้น ได้ตั้งเครื่องบายศรีที่จะรองรับขอให้ท่านได้มาอำนวยอวยพรให้ลูกๆของท่านทั้งหลายที่ยังมีชีวิตอยู่นี้ ยังนึกถึงพระคุณความดีที่มีโอกาสตอบแทนท่านได้ด้วยคุณงามความดีในการสร้างเมืองพระนิพพาน หรือสร้างกุศลผลบุญในขอบเขตแดนพุทธศาสนาในขอบเขตของเมืองสุวรรณภูมิแห่งนี้ ซึ่งเป็นที่สถิตของ ท่านขุนหลวงพระง่วผู้ครองอาณาจักรสุโขทัยในดินแดนแห่งนี้ อีกชาติหนึ่งท่านก็เคยเกิดเป็นพระยากาญจนบุรีหรือพ่อขุนแผน ที่ได้เคย ครองอาณาจักรตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา มาถึง ปัจจุบันนี้เราก็จะได้มาสร้างในดินแดนของท่าน ก็เป็นการรับน้อมระลึกถึงคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณที่ได้เอื้อเฟื้อเมตตาอารีได้คุ้มครองรักษาลูกของท่าน จะย่างกายไปอยู่ทุกสารทิศใดขอให้ท่านติดตามรักษาคุ้มครองทั้งกายวาจาใจ ให้ยึดมั่นอยู่ในคุณความดีปรารถนานิพพานในชาตินี้ก็ขอให้มีความสมหวังสมความมุ่งมั่นปรารถนากันทุกประการในอัตภาพในลมหายใจนี้ปัจจุบันนี้เทิน นี่คือการมั่นจิตสูงสุดที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านได้ มอบมรดกธรรมไว้แล้วว่าการตั้งใจในพุทธศาสนานั้นนะถ้าเราย่างเข้ามานะอย่าเพิ่งเดินเรื่อยๆนะถ้ามันต้องมีธงเขาเรียกว่าชิงธงกัน เรามองธงไปแล้วเราไม่เดินไปแล้วเมื่อไหร่จะถึงใช่ไหมดังนั้นเราปรารถนานิพพานในชาตินี้เนี่ยมันเป็นการ ปักหมุดเอาไว้นะ เหมือนกับเราตั้ง GPS ไว้นะเรามีเป้าหมายไปที่ไหนเราก็ต้องไปถึงที่นั่นสักวันหนึ่งนะ จะช้าหรือเร็ว อย่างไรก็ตามมันอยู่ที่ความสามารถ แต่ว่าการสร้างถาวรพุทธศาสนาใน เครือของวัดท่าซุง ที่เราสร้างจากวัดที่ออกไปจากวัดก็ดีหรือที่ท่านอยู่ต่างวัดก็ดีที่มีความนับถือเคารพพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดท่าซุงวันนี้ก็ได้อัญเชิญ มีดของท่าน ท้าวเวสสุวรรณที่ท่านมาเข้าฝัน พ่อปู่ หินดาดนี่รู้นะว่าช่างคนนี้เนี่ย มีพระขัน ท้าวเวสสุวรรณอยู่มีอักขระนะโมพุทธายะอยู่ด้วยนะเก่าแก่มานาน ก็เลยก็จะได้อัญเชิญ พระขันท้าวเวสสุวรรณนี้ได้เข้าร่วมพิธีเพื่อทำพิธีพุทธาภิเษก วัตถุมงคล ที่จะมอบให้นะมอบให้ แล้วก็ทุกคนที่อยู่ในได้สายศีลทั้งหมดนี้นะ วันนี้พิเศษจะเห็นว่าโยงไปที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อแล้วก็มาที่นี่เป็นแกนกลาง แม้แต่ว่าจะไม่ได้ล้อมมากแต่ว่าจิตทุกคน ได้รับน้อมรับพุทธานุภาพในการสร้าง เกาะแก้วบังกำบัง พวกภัยอันตรายที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าภัยจากธรรมชาติภัยจากความอดอยาก ภัยจากสงครามภัยจากโรคระบาดเป็นต้นนะ ก็ขอให้ท่านกำจัดให้หมดสิ้นไปโดยฉับพลัน ดังนั้นวันนี้เราก็จะได้อาราธนาท่านทำพิธี บวงสรวงเป็นกรณีพิเศษวัตถุมงคลทั้งหลายด้วย ที่ไม่ใช่วัตถุมงคลอะไรจริงๆก็คือ อะไรนะ มันเป็นที่เคยให้แหละทุกปีแหละโยมนะถ้ารับไปแล้วไม่อยากได้เอามาคืนได้นะ <laughs> ให้เป็นที่ระลึกนะปี 2566 ก็ถือว่าได้เข้าพิธีนั่นแหละอยู่ตรงโน้นเนี่ย แต่จะแจกให้คงไม่มีเวลาเพราะว่าเดี๋ยวพอทำพิธีขอขมาพระรัตนตรัยพ่อแม่เสร็จโยมก็จะมาขอขมาด้วย ก็จะถวายซึ่งกันและกันก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นแล้วก็ถึงจะ ทำพิธี เจริญ สวดมาติกาบังสกุลถวายทอดพระป่า นะ ให้แก่พ่อแม่ทุกคนต้องตั้งจิตอีกแล้วใครจะร่วมทำบุญผ้าบังสุกุลอีก เดี๋ยวก็ว่าอีกทีคนละรอบที่บวงสรวงก่อนเอาบุกแหม่ทีละรอบทีละรอบใจเย็นๆนะ <laughs> ยังมีโอกาสได้นะ รอบถวายผ้าบังสุกุลกันรอบหนึ่งแล้วถวายผ้าป่านั้นโยมถวายมาแล้วไม่เป็นไรแต่ผ้าบังสุกุลแล้วก็พระที่จะบรรจุนี่ ยังมีอีกหลายชุดเลยนะที่จะถวายได้นะ นั่นบรรจุ จะมีพระที่สำคัญหลายองค์ด้วยกันที่จะบรรจุอยู่ในสมเด็จองค์ปฐมเป็นครั้งเดียวในชีวิตครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ ตอนนี้เวลา 9:27 นาทีอีก2 นาทีก็คงจะต้องเดินไปพอดีได้เวลา2 นาทีนะ <laughs> เอาขอให้ญาติโยมมาตั้งใจอธิษฐานเนาะมาตั้งแต่บ้านแล้วนะมั้งหรือข้ามปีมาแล้วว่าปีนี้ได้เวลามากราบพ่อแม่กันแล้วบายศรีนี่อนุญาตให้ทุกคนเป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าของพ่อแม่นะพ่ออยู่ทางซ้ายของเราแม่อยู่ทางขวามือของเราตรงกลางคือพระรัตนตรัยอันมีสมเด็จองค์ปฐมทรงเป็นประธานนะเพราะสถานที่นี้เป็นของท่านนะแม้แต่รอยพระบาทพระมหาธาตุเจดีย์แล้วก็พระพุทธเจ้าสมเด็จองค์ปฐม ปาวิสุทธิเทพนี่แหละตรงนี้เป็นแดนขององค์ปฐมเพราะอะไรเพราะว่าเป็นโฉนดหมายเลขที่111เอาละท่านคงเสด็จมาแล้วนะพวกเราก็จะได้พร้อมจะทำพิธี โดยมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อเดี๋ยวก็เราจะไปจุดธูปเทียนเนาะ
ในนามลูกศิษย์ลูกหาต่างๆวันนี้ก็มาหลายจากหลายที่หลายท่านเนาะ และครูบาอาจารย์หลายๆท่านเนาะก็ไม่อาจจะเอ่ยชื่อทั้งหมด ก็มีความรักเคารพต่อหลวงพ่อท่าน ก็พร้อมใจกันมาแสดงถึงความ รักความเคารพ และรู้สึก ซาบซึ้งในบุญคุณของหลวงพ่อนะที่ ท่านได้ไป คอยช่วยเหลือต่างๆ งานต่างๆของวัดในที่ไกลๆนะก็ วันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่จะแสดงออกถึง ในวาระที่หลวงพ่อมี เจริญอายุวัฒนมงคล 74 ปี ก็ขอกราบขออนุญาตหลวงพ่อทำวัดขอขมาครับ
แต่เราเป็นลูกอะทุกคนอะเราจะทำได้แค่ไหนเนี่ยมันก็ไม่ใช่ง่ายเพราะพ่อแม่ก็ต้องสอนลูกลูกที่จะไปสอนพ่อแม่มันก็ยากเหมือนกัน แต่ว่าเรามีโอกาสในขณะที่เรามีจิตใจเลื่อมใสเนี่ย พวกเราเนี่ยถือว่าเข้าสู่กระแส พระนิพพานนะมันเข้าสู่กระแสนะการสร้างเมืองพระนิพพานเนี่ยมันกำลังจะไหลเข้าไปสู่พระนิพพานแล้วเราไม่ต้องไปแล้ว แรงบุญนี่ก็พาเราไปเรื่อยแหละเดินดีไม่ดีเดินชนเมืองพระนิพพานแล้วนะ ก็ขอให้ทุกท่านนะตั้งจิตตั้งใจน้อมกุศลที่จะได้ถวาย พานขอขมาธูปเทียนแพ ทีนี้มันมีอยู่วันหนึ่งในกลุ่มของเราเข้าไปด้วย ท่านก็เรียกเข้ามากรมหลวงชุมพร ท่านบอก เรียกผมเข้าไป อายุสั้นนะ <laughs> เราก็ใจแป้วเลย ตอนนั้นยังทำงานอยู่ แล้วเพื่อนอื่นๆก็สนใจ อายุสั้น ก็เลย โยมอ่อยนะถ้าจำไม่ผิดก็ถามว่า อายุเท่าไหร่ ถ้าก็เดินไปที่เลข5กับเลข0ก็หมายถึงว่า50อายุ50ตายด้วยโรคอะไร ท่านก็บอกเลยตัวเลขเวลานี้เป็นโรคตามที่ท่านบอกไว้เลย ระบบหายใจไม่ดีเลย <coughs> ก็ ทีนี้แหละ ก็เลยตัดสินใจบวชฝังลูกนิมิต หลวงพ่อรับสมัครบวช50คนนะ โอ้โหตั้งนานสมัครเท่าไหร่มา42เอง ไม่เหมือนสมัยนี้นะพอ รับสมัครปุ๊บวันที่1นี่พอเริ่มเป่านกหวีดติดเต็มเดี๋ยวนั้น โอ้โหอัศจรรย์จริงๆนี่ คือผลงานที่หลวงพ่อท่านวางงานเอาไว้เนี่ย ทำให้ความศรัทธาจากหนังสือหลวงปู่ปานเพียงเล่มเดียวเท่านั้นนะ ทำให้วัดท่าซุงเจริญรุ่งเรือง ฉะนั้น ใครเนี่ยที่ไม่ได้ทันได้สร้าง แต่ถ้าได้ทันซ่อมแม่มันก็เหมือนได้สร้างเลยนะถือว่าโชคดีนะผมก็ถือว่าโชคดีเพราะมีอานิสงส์เหมือนกันเลย ดังนั้นก็นี่ก็ว่า เป็นคนที่สมัยก่อนกับสมัยเก่าก็ยังมีชีวิตอยู่ <laughs> มันแปลกมากทีนี้ก็เล่าย้อนอีก <coughs> โยมพ่อโยมแม่เนี่ย ก็ยังมีชีวิตอยู่ ก็ย้ายบ้านเรือนมาอยู่กรุงเทพ ก็มาอยู่ช่วย ที่วิหาร ก็เลยทำให้ถึงว่าเวลาเราเกิดเนี่ย เราก็ไม่เคยสนใจพ่อแม่พาเพื่อนไปเลี้ยง ผมเนี่ยเป็นคนที่ตัวอย่างไม่ดีนะไม่ใช่ใครเอาตัวอย่างไปเลี้ยงไปเมากันนะ เป็นอย่างนั้นนะตามวิสัยฆราวาส ทีนี้พอ อ่านหนังสือว่าเล่มหนึ่งก็บอกว่าวันที่พ่อแม่เนี่ย คลอดออกมาเนี่ยมันมีถึงชีวิตได้เราก็อาจจะตายก่อนได้ ทำไมเอาเพื่อนไปเลี้ยงทำไมไม่ไปนึกถึงพ่อแม่ของเรา มันก็ฉุกใจได้ว่าเออจริงเนาะเรานึกแต่เพื่อนนะไม่ได้นึกถึงพ่อแม่เลยก็เรียกว่า แก้ตัว ทำแก้ตัววันไหว้พ่อแม่ ไม่ได้เรียกว่าวันเกิดเพราะเป็นวันที่เราเกิดมาแล้วไงวันพ่อแม่เนี่ยสำคัญเพราะเราไม่เคยนึกถึงพ่อแม่เลย ใช่ไหมล่ะ ทีนี้พูดถึงว่ามันเกเรเป็นคนที่ชอบเล่นไพ่สูบบุหรี่หนีโรงเรียน ครบถ้วนทุกอย่างเลย <laughs> มันเป็นอย่างนี้ เราก็รู้สึกตัวขึ้นมาได้ก็เลยทดแทนคุณพ่อแม่ก็เลยเป็นวันที่ต้องใช้หนี้พ่อแม่ทีนี้พอมาไหว้พ่อแม่ที่ยังมีชีวิตอยู่สมัยโน้นนะพอแกตายไปแล้วเอ๊ะพ่อแม่ชาติก่อนเนี่ยเราทำให้แกหนักใจบ้างหรือเปล่าวะ ชาตินี้แกก็กลุ้มนะ คือผมไม่เคยถูกกับพ่อเท่าไหร่เพราะพ่อเป็นคนใจร้อนเราก็ใจร้อน มันก็เลยทำให้ปีนเกลียวกันตลอดตอนหลังพ่อบอกแกก็บอกแกไม่ตีแล้ว ถูกเฆี่ยนตีขนาดตีไม่เลียวแตกเลยนะตีจนแตกขาลายตลอดเลยอะ นี่คือความเกเรของเรา ทีนี้ก็พอถึงบวชปี20มันจะถึงอายุครบ50ปีเนี่ย42ผมเกิด2492ใช่ไหม50ปีมัน2542วันนั้นแหละผมก็นึกถึงว่านิมนต์ เจ้าวาดก็น่าจะบวชแล้วเนาะ ตอนนั้นก็ผมก็นิมนต์มาทั้งวัดอะ เจ้าคุณก็นิมนต์ท่านเจริญพุทธมนต์ ก็ให้บังสกุล ตายก่อนแล้วบังสกุลเป็น <coughs> ทีนี้ แตนครูแตนอยู่เปล่าไม่รู้แหละ เจ้าคุณบอก ไอ้แตนมันบอกว่าท่านอ่ะบอกหลวงพี่ชัยวัฒน์อ่ะ หมดอายุไขแล้วนะ เอ้าไอ้แตนมันรู้ได้ยังไงท่านไม่เคยเล่าให้ใครฟังบอกไอ้แตนมันรู้เว้ยเจ้าคุณว่างั้นนะ แตนเขาก็เลยทำไอ้เหมือนกับไอ้สะเดาะเคราะห์เมื่อวานที่ท่านละอองไปลอยนะ ผมไม่ได้นัดหมายเลยแตนเขาทำเองเลย พอทำพิธีเสร็จแล้วผมก็ต้องไปปล่อยไอ้ลอยกระทงนั่นแหละแต่ก็บอกพระท่านสั่งให้ทำอย่างนี้ ทีนี้นะ ขอเล่าย้อนทั้งนิดหนึ่ง เมื่อกรมหลวงชุมพรท่านบอกผมตรงนั้นปี19อีกองค์มาเดี๋ยวนั้นทันทีเลย มาเลยนะโดยไม่ได้เชิญ ท่านบอกว่าถ้าถึงเวลาแล้วอาจจะต่อได้นะ บอกว่าเอ๊ะองค์นี้ใครโยมอ๋อยแล้วถามอีกแล้วใคร ท่านวิ่งไปที่นอหนู พอพานมอม้าสระอา สอสลานพมาศ ผมไม่รู้เรื่องผมไม่เกี่ยวกับเรื่องนางนพมาศเลยสมัยโน้นนะ ถ้าไปทำมานะผมถึงได้ไป ย้อนไอ้ลอยกระทงรู้สึกว่าที่เราไปกันปี36นะ37นะที่ไปปักษ์ใต้นะไปลอยกระทงนั่นแหละ นั่นแหละผมถึงตอนหลังผมถึงได้เล่าอ่ะเพราะว่าผมไม่เคยเล่าให้ใครฟังเพราะมันจะเป็นจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ ทำไมทำมาผมก็เราก็ต้องไปสร้างกันที่โน่นแหละ วัดพระร่วงสุโขทัยเกี่ยวพันกับนางนพมาศตลอดเลย ทีนี้ก็ ย้อนมากลับถึงว่าท่านเจ้าคุณท่านบางสกุลนั้นไปก็นิมนต์พระมาทำพิธีเสร็จ แต่ว่า ผมว่าไม่รู้ ว่าผมจะต้องอยู่อีกเท่าไหร่อ่ะ ใช่ไหม ผมก็เตรียมตัวไปตั้งแต่ปี นี่แหละของอะไรในตู้ที่ว่ามันเป็นเรื่องผมก็อยากจะถวายไว้ที่วิหารองค์ปฐมนะก็เตรียมพร้อมเลยนะ ผมก็ดูเลข2556หรือไงนะ อะไรที่มันตรงอ่ะผมก็เตรียมพร้อมนะว่า ที่ผมจะไปจำพรรษาเนี่ยผมก็ไปลาไปเลยพร้อมผมก็ยังอยู่มาได้อีกจนกระทั่งมาถึงสร้างเมืองพระนิพพานนี่แหละที่ผมก็ไม่รู้ว่ายังไง จะอยู่อีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ที่ตอนนี้ผมต่ออายุมา50ตอนนี้ผม74 24 ปีแล้วนะ แต่หมออรุณเทศสมทรัพย์เนี่ย <coughs> ท่านดูตัวเลขผมนะ ท่านก็บอกว่าผมอายุประมาณเท่านี้ ฉะนั้น เราก็ไม่รู้นะจะพิสูจน์เอาวันนั้นเพราะว่าผมจะสร้าง ให้เสร็จเริ่มมา64ประมาณ2569นะ ผมจะสร้างพระนิพเมืองพระนิพพานให้เสร็จ เพราะผมมันเป็นโฉลกกับเลข9แล้วพรรษาผมเนี่ยมันจะตรงกับพรรษาที่49พอดี อายุผมจะเลข77พอดีเลย ฉะนั้นแต่ว่าผมก็เตรียมพร้อมหมายถึงว่า มันมีเหตุ ผมเนี่ยก่อนสร้างนะผมไปเตรียมโรงเอาไว้แล้วแหละที่โน่นนะพิพิธภัณฑ์เรียบร้อยนะ <coughs> แต่ว่า ผมก็ถวายโรงไว้ให้ท่านอิสราเอลดูแลเนี่ยโรงแอร์ให้แม่เนี่ยตั้งแต่โยมห้อยมานะเรียกว่าผมจำได้ว่าโยมกีเนี่ยแกบอกว่าแม่เนี่ยป่วยมากหลวงพ่อบอกให้ถวายโรงให้โยมห้อย อยู่5 ปีต่อโยมแม่ผมก็เหมือนกันนะ แกก็พอเราถวายโลงให้แกแกก็อยู่5 ปีเหมือนกัน ดังนั้นผมว่าเอ๊ะ เวลานี้มันจะพอกับเราหรือเปล่าวะ ผมก็เลยก็เล็งๆไว้ประมาณนี้นะผมไม่อยากอยู่นานเพราะว่าเราอายุ 80-90 ไปแล้วเนี่ยความจำมันจะไม่ค่อยดี ใช่ไหมสมองว่าเริ่มเสื่อมง่าย เราถ้าอยู่ในจังหวะที่เรายังมีสติสัมปชัญญะเราทำงานอะไรเสร็จพร้อมแล้ว ก็สมควรเวลาผมก็ถึงว่าผมเป็นหนี้บุญคุณทุกท่านนะเพราะว่าผมว่าผมก็จะให้มาเผาศพที่นี่โรงอะไรผมก็เตรียมพร้อมไว้แล้วงบประมาณอะไรต่างๆเนี่ยให้จัดที่25 ไร่ เช่าเมรุมาตรมาจากอยุธยาคือค่าใช้จ่ายผมจะเตรียมไว้หมดเลย เพราะว่าเพื่อนพระภิกษุก็อาจจะเยอะ ญาติโยมก็อาจจะแยะ <coughs> ทีนี้ก็คิดว่า เมืองพระนิพพานเนี่ย ถ้าสร้างเสร็จแล้วเนี่ย ตอนนี้เนี่ยโฉนดเนี่ยนะตามกฎหมายของ สำนักพุทธที่มาจากเมืองกาญเขาแนะนำไว้ว่า ถ้าสมมุติว่าเป็นชื่อโฉนดของพระองค์ไหนก็เป็นสังกัดมันเป็นขององค์นั้นต่อไป ก็เลยวางแผนนะมันเป็นชื่อของท่านนิว สังกัดวัดที่กรุงเทพ ตอนนี้พ่อแม่ของท่านนิวเนี่ย ถวายผมเมื่อวันเกิดเนี่ย29เนี่ย ให้โอนชื่อเป็นของผมไปแล้ว เรียบร้อยแล้วค่าใช้จ่ายประมาณแสนกว่าค่าโอน ตอนนี้ก็หมายถึงว่าถ้าสมมติว่าผมไม่อยู่แล้ว ก็เป็นสิทธิ์ของวัดท่าซุงที่จะดูแลต่อไปแต่ว่าหมายถึงว่าเราก็ให้คนดูแลพระเราก็ดูแลอุปถัมภ์จนให้ เพราะว่าเป็นงานเนี้ยผมคิดว่าอย่างที่คุยกับเจ้าอาวาสไว้ก่อนที่จะสร้าง ว่าเป็นงานที่องค์ปฐมมาสั่งให้หลวงพ่อสร้างเจดีย์ใหญ่ในป่าร้อยไร่ แล้วก็มาสร้างเจดีย์พุทธานแทนท่านตำเปาใช่ไหม องค์เล็กนิดเดียวแสดงว่างานนี้ค้างอยู่ ต้องเข้าใจผมนะผมไม่ได้อยากไปทำเลยนะงานก่อสร้างอะแต่ผมถือว่ามันเป็นงานของหลวงพ่อของเราอะงานขององค์ปฐมที่เราจะต้องต่อให้เสร็จ ผมคิดว่าเราสร้างองค์ท่านเลยแทนพระเจดีย์เพราะว่าท่านวิรัตกับท่านก็ท่านเจดีย์ใหญ่แทนไว้แล้วใช้ได้แล้วเนาะเราก็สร้างองค์ท่านไว้เลย ทีนี้เนี่ยหลวงพ่อบอกว่าท่าซุงเนี่ยอยู่ถึง 4,500 ปี ตามคำนวณของแล้วเนี่ยสิ่งก่อสร้างเนี่ยผมชอบอ่านประวัติศาสตร์มันถูกทำลายจากคนไหนพวกกลุ่มไหนพวกกลุ่มนั้นก็มาทำอีกแล้ว เพราะว่าทำลายไปตั้งอินเดียนาลันทาหมดเลยเขาทำลายหมดเลย ถ้าสร้างใหญ่ๆอย่างบาบิยันเนี่ยมันก็ยากหน่อย ของเราเนี่ย 4,500 ปีเพราะอะไรเพราะเราไม่มี ก่อสร้างที่ใหญ่มาก มันทำลายแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว ดังนั้นของเราเนี่ยวัดท่าซุงยังเหลืออีก500 ปี จาก 4,500 ปี 5,000 ปีคือที่เมืองพระนิพพาน เป็นปราการสุดท้ายที่พระเจ้าองค์ปฐมจะได้ประทับอยู่เป็นแผ่นดินของสุวรรณภูมิ เป็นการประกาศศาสนาของพระเจ้าสมเด็จพระสมณโคดม นี่คือความหมายที่พวกเราเนี่ย ได้อาศัยแผ่นดินเกิดมาตั้งแต่สมัยเชียงแสนสมัยพระเจ้าพรหมาราชเราก็เกิดมาทุกสมัย แล้วก็ไปสร้างที่สุโขทัยสมัยพ่อขุนศรีเมืองมาร พระล่วงโรจนฤทธิ์เราก็มาถึงศรีอยุธยา ที่เรามาที่นี่คือ พญาโกษาเหล็ก แต่ว่าพอเราไปทำที่โน่นผมคิดว่ามันต้องเกี่ยวกับอดีตด้วยนะคือสมัยพ่อขุนแผนนะพญากาญจนบุรี และคุณหลวงพระโง่ ก็มาอยู่ในเขตอาณาจักรอู่ทอง แต่ในการสร้างเนี้ยผมถือว่าพวกเราเนี่ยมันมาถึงสุดแผ่นดินแล้ว สุดแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วสุดในการเกิดแล้ว สุดในการปฏิบัติธรรมที่จะปรารถนาเป็น สาวกตามหลวงพ่อไป เรามาสุดทุกอย่างในเส้นถึงวัดท่าซุง ผมถึงว่าได้มาสร้างเมืองพระนิพพานของท่านตามหน้าที่มันเป็นสุดทางของหลวงพ่อด้วยที่จะโปรดลูกหลานผมถือว่าทุกคนได้รับสร้างบารมีมากกว่าผมไม่ได้ทำเพื่อตัวเองผมทำเพื่อว่างานของหลวงพ่อต้องสำเร็จให้ได้ เราก็ต้องยอมแลกกับชีวิตผมจะลำบากยากเข็ญแค่ไหน ดังนั้นวันน้ำนี้วันนี้ที่ท่าน มาให้น้ำใจให้กำลังใจผมเนาะ ผมก็ขอให้ทุกท่าน ได้มีอายุยืนยาวมีสุขภาพแข็งแรง มีกำลังใจที่มุ่งมั่นในความดีที่จะทนุบำรุงพุทธศาสนาในเขตของพระโพธิสัตว์คือท่านสัมภเกสีโพธิสัตว์เนี่ยพวกเราก็ได้มาค้ำจุนบัลลังก์ของท่าน ให้ได้มั่นคงในการลาพุทธภูมิของหลวงพ่อในชาตินี้ขอให้พวกเราได้เข้าสู่เมืองแก้วคือพระนิพพานเช่นกันทุกๆท่านทุกๆคนเทอญ